ถึงวัดยวดแล้วนะคะ เราจะมาแวะวัดยวดทุกปีนะคะ หลังที่ เอ่อไประลึกถึงผู้ตายที่วัดบ้านเรามาแล้ว เราก็ ไปชัยนาททางนี้เราก็จะแวะวัดยวดนะคะ ตลอดนะคะ วันนี้มาแล้ว เดี๋ยวไปทำบุญในในวิหารกันนะคะ นี่ค่ะ วิหารวัดยวดสวย โอเคนะคะ นะคะ สวยไหม ท่านตัก ค่ะ มาหาแล้วนะคะหลวงพ่อมาทุกปีเลย นี่นะคะภายในวิหารนะคะ หลวงพ่อสองพี่น้องนะคะ วัดยวดค่ะ มาบ้านอีกแล้วนะคะ ก็ ไประลึกถึงผู้ตาย แล้วก็มาเลือกตั้งแล้วก็แวะมาที่บ้านก็ ไม่มีคนดูแลก็ แห้งๆเหี่ยวๆสงสารบ้านจัง ใครสนใจ ต้องการส่งต่อผู้ที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีนะ ดูดื้ออีกแล้วเนี่ย ก็ตีเลย มันดื้อ ถึงแล้วจ้า วันนี้มาโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ ติดใจปาท่องโก๋ไส้แตกค่ะ วันนี้ลูกสาวถอนฟันนะคะ เมื่อคราวที่แล้วลูกชาย ได้กินปาท่องโก๋ไส้แตกกับน้ำเต้าหู้อีกแล้ว อร่อยเลย กินด้วยกัน กับข้าวเรา กินข้าวกับลูก ข้าวกับลูกอ่ากินอะไรคะคุณ ข้าวขาหมูสวยด้วย สวยจ้ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไปแล้ว เสร็จแล้วโดนถอนฟันเรียบร้อย โดนไปกี่ที่ สอง
โดนเย็บด้วย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บตอนตอนนี้ไม่เจ็บ
สู้ๆเก่ง
จะไปไหนเนี่ยวันเนี้ย
กินด้วยกันท่าเดิมเดิม น้องครับตัวยักษ์
แม่
เราจะอุ้มได้ไหม ลูกมานี่เร็ว
นู่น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 
มานี่เร็วครับ
สวย
น้องครับมานี่เร็ว ครับครับ
ให้เล่นด้วย
โอ้โห ตัวโตเลย
เห็นว่ามันไม่จับ
อ่า ดอกไม้สวย อันนี้คือเจ้าปลาทองนะคะลูกน้อยของเรา ระหว่างรอพ่อเขาล้างอ่างใหญ่ให้ก็เลยมาอยู่อ่างเล็ก คับแคบไปนิดนึงนะลูกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อล้างให้ เจ้าปลาน้อยตะมุตะมิของเรานะคะ รอแป๊บนึงนะลูกนะ เจ้าปลาทองแสนน่ารักของเราตอนนี้รอเวลาในการเปลี่ยนน้ำอ่างใหญ่นะคะ ก็เลยลงมาอยู่อ่างน้อย <laughs> เบียดเสียดกันเล็กน้อยนะลูกๆรอแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อเขาล้างให้นะลูกนะ น่ารักกระจุกกระจิกตะมุตะมิมาก <laughs> มาแล้วพ่อเขาเปลี่ยนให้แล้วนะ รอแหละรอรอขึ้น ยังถิ่นที่ของตนเอง <laughs> เอาละ ลงไปเลย หนุ่มหล่อและสาวสวย มีตัวเมียสองตัวใช่ไหมพ่อ
อืม
ตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียสองตัว เราจะอยู่อ่างใหญ่สบายๆแล้วนะลูก หลับฝันดีนะป้าน้อย